ทันข่าวภาคค่ำกีฬาฟุตบอลไทยบายจีสไตล์ประจำวันที่ 24 มิถุนายน 2568 โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับเรามาดูข่าวบอลไทยในช่วงของเย็นวันนี้กันครับว่าจะมีข่าวอะไรน่าสนใจกันบ้างฟุตบอลไทยในช่วงของเย็นวันนี้อะไรยังไงข่าวใหญ่เตรียมเซอร์ไพรส์ซิโก้คุมทัพช้างศึกU23 ปีนะกลายเป็นข่าวใหญ่สะเทือนวงการฟุตบอลไทยไปเลยทีเดียวเมื่อลือสนั่นนะฮะว่าซิโก้เกียรติศักดิ์เสนาเมืองอาจคืนทัพคุมทีมชาติไทยU23 ปีแทนที่ทาคายุกินิชิคายะในครั้งนี้ก็เป็นได้แม้ในเวลานี้ทาคายุกินิชิคายะยังคงดำรงตำแหน่งหัวหน้าผู้ฝึกสอนทีมชาติไทยU23 ปีอย่างเป็นทางการแต่กระแสข่าวว่าเริ่มหนาหูขึ้นแล้วนะฮะว่าสมาคม กีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยเตรียมที่จะคุยหาทางออกสุดท้ายกับทางด้านของทาคายุกินิชิคายะหลังผลงานในการคุมทีม 5 นัดทีมชาติไทยชุดU23 ปีต้องพบกับความพ่ายแพ้ 5 นัดรวดและกระแสมาแรงเป็นอย่างมากเมื่อสมาคมฟุตบอลไทยเตรียมจะพิจารณาดึงซิโก้เกียรติศักดิ์เสนาเมืองอดีตกุนซือขวัญใจแฟนบอลกลับมารับงานคุมทีมกันอีกครั้งหากข่าวลือดังกล่าวเป็นจริงจะเป็นการ comeback สู่ทีมชาติไทยในรอบ 5 ปีครึ่งนับตั้งแต่ที่เจ้าตัวลาออกจากตำแหน่งเมื่อปี 2560 นะฮะ สำหรับทางด้านของผลงานในอดีตของซิโก้ทีมชาติไทยชุดU23 ปีเคยสร้างความสำเร็จมาแล้วหลายรายการไม่ว่าจะเป็นการพาทีมคว้าเหรียญทองซีเกม 2013 รวมถึงการพาทีมผ่านเข้าไปถึงรอบรองชนะเลิศศึกเอเชียนเกม 2014 พร้อมกับปั้นแข้งดาวรุ่งมาแล้วหลายรายอาทิเช่นชนาธิปสงกระสินธีราทรบุญมาทัน สารัชอยู่เย็น ชาริล ชัปปุยและก็นฤบดินทร์วีระวัฒนโนดมในครั้งนี้แต่ผมเป็นแต่ว่างานนี้กระแสข่าวเริ่มหนาหูและเข้าหูทางด้านของสมาคมแล้วนะฮะเดี๋ยวสมาคมจะจัดให้ในเร็ววันนี้อย่างแน่นอนแต่ว่าจะใช่ซิโก้ไหมงานนี้ยังไม่มีใครรู้ เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับ อะไรยังไงค่าตัวทบสถิติเลยนะเมื่องานนี้ท็อตแนมฮอตสเปอร์บรรลุในการคว้าตัวโคตะทาคาอิในครั้งนี้ เมื่องานนี้ทางฝั่งท็อตแนมฮอตสเปอร์สโมสรดังแห่งศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษบรรลุข้อตกลงในการที่จะคว้าตัวโคตะทาคาอิกองหลังทีมชาติญี่ปุ่นจากคาวาซากิฟรอนตาเล่ไปร่วมทีมโดยค่าตัวเป็นสถิติใหม่ของเจลีกญี่ปุ่นโดยทางด้านของฝั่งสเปอร์แชมป์ยูฟ่ายูโรปาลีกในฤดูกาลล่าสุดก็ต้องการเสริมความแข็งแกร่งกันแนวรับหลังจากซีซั่นที่ผ่านมาเจอกับปัญหาผู้เล่นบาดเจ็บตำแหน่งเซนเตอร์ฮาฟอย่างต่อเนื่องทำให้ต้องเดินหน้าเสริมทัพในช่วงเสมอนี้ล่าสุดนั้นรายงานจากความสื่อนะฮะดังกล่าวของ BBC และก็ดีแอตเลติกเปิดเผยบอกว่าไก่เดือทองท็อตแนมฮอตสเปอร์ใกล้จะปิดดีลในการคว้าตัวโคตะทาคาอิวัย 20 ปีด้วยสัญญา 5 ปีแล้ว โดยเจ้าตัวจะถูกวางเป็นหนึ่งในผู้เล่นชุดใหญ่ภายใต้การคุมทีมของโทมัสแฟรงค์กุนซือใหม่ของสเปอร์ในฤดูกาลหน้า ด้านของสโปนิชซ็อกเกอร์นะฮะรายงานข่าวเพิ่มเติมบอกว่าค่าตัวของทาคาอิอยู่ที่ประมาณ 5 ล้านปอนด์คือประมาณ 222 ล้านบาท ซึ่งก็ถือว่าเป็นค่าตัวที่สูงที่สุดในหน้าประวัติศาสตร์นักเตะเจลีกที่ย้ายออกไปค้าแข้งในลีกต่างประเทศในครั้งนี้เพิ่มเติมกันอีกด้วยนะแต่ผมเป็นว่างานนี้ถือว่าไม่ธรรมดาเพราะฉะนั้นต้องรอลุ้นกันต่อไปก็ได้กันว่าจะมีนักเตะไทยจะได้ไปแบบนี้กับเขาหรือไม่ เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับอะไรยังไงสึโตมุโอกุระลาออกจากกุนซือทีมชาติสิงคโปร์นะเมื่องานนี้สมาคมฟุตบอลสิงคโปร์หรือว่า FAS ประกาศเลยนะว่าสึโตมุโอกุระลาออกจากตำแหน่งหัวหน้าผู้ฝึกสอนทีมชาติสิงคโปร์เป็นที่เรียบร้อยแล้วด้วยเหตุผลส่วนตัวโดยกุนซือชาวญี่ปุ่นในวัย 58 ปีเข้ามาคุมกับทางด้านของ ทัพเมอร์ไลออนตั้งแต่กุมภาพันธ์ปี 2024 พาทีมลงแข่งขันทั้งสิ้น 16 นัด ชนะไป 5 เสมอ 3 แพ้ไป 8 ยิงไปได้ทั้งหมด 22 เสียไปทั้งสิ้น 34 ประตู ก่อนที่ล่าสุดจะตัดสินใจลงจากเก้าอี้แม่ทัพทีมชาติสิงคโปร์ทั้งนี้สมาคมฟุตบอลสิงคโปร์นั้นให้เกนรีโค้ชหนุ่มวัย 34 ปี อดีตกุนซือ BG แทมปิเนสโรเวอร์และก็ผู้ช่วยโค้ชทีมชาติสิงคโปร์ทำหน้าที่เป็นกุนซือชั่วคราวไปก่อนในระหว่างการหากุนซือคนใหม่ต่อไปในครั้งนี้ก็เป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็ได้กันครับว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับอะไรยังไงประชาราษฎร์พร้อมที่จะเก็บเกี่ยวประสบการณ์ในแคมป์ช้างศึกU17 ปีนะโดยกันนี้เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาเวลา 9:30 น.ณ สนามกีฬามหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์รังสิตฟุตบอลชายทีมชาติไทยในรุ่นอายุไม่เกิน 17 ปีชุดแรกลงทำการฝึกซ้อมอย่างต่อเนื่องทั้งช่วงเช้าและก็ช่วงเย็นในการเก็บตัวฝึกซ้อมระหว่างวันที่ 22 ถึง 26 มิถุนายน โดยการฝึกซ้อมในครั้งนี้ทางด้านของฝั่งบาโก้ก็เคิลกุนซือช้างศึก U17 ปี ชาวเยอรมันเน้นไปที่การทบทวนและก็การใส่คอนเซปต์ต่างๆในการฝึกซ้อมโดยก่อนการฝึกซ้อมประชาราช สิริขันติจากโรงเรียนท่าข้ามพิทยาเปิดเผยบอกว่าการเก็บตัวที่ผ่านมาก็ได้เรียนรู้สิ่งใหม่ๆจากโค้ชมามากมายก็พยายามจะเก็บเกี่ยวประสบการณ์ให้ได้ไวที่สุดนะครับเป้าหมายของผมในแคมป์นี้ก็จะพยายามทำให้เต็มที่และมีชื่อในรอบลึกๆในขณะนี้โดยการซ้อมที่ผ่านมาก็ถือว่าดีครับเพราะว่าได้เจอแท็กติกใหม่ๆมากมายซึ่งก็เป็นประโยชน์กับตัวผมในครั้งนี้เป็นอย่างมากผมก็ยังคงมีจุดที่ต้องปรับปรุงแก้ไข อย่างเรื่องการใช้ทักษะ1ต่อ1เป้าหมายของผมก็อยากจะไปติดทีมชาติไทยหลายรายการและก็ไปเล่นในทีมชาติไทยชุดใหญ่ในครั้งนี้ให้จงได้ในอนาคตโดยการมาถึงตรงนี้นั้นมองว่าเป็นโอกาสที่ดีและขอบคุณสำหรับทางด้านของโอกาสที่เกิดขึ้นฝากแฟนบอลตามเชียร์พวกเรากันด้วยนะครับพวกเราเองนั้นจะพยายามทำให้เต็มที่ประชาราษฎร์ได้กล่าวปิดท้ายสำหรับทางด้านของทีมชาติไทย U17 ปีชุดแรกเนี่ยจะเก็บตัวไปจนถึงวันที่ 16 มิถุนายนก่อนที่ชุดที่ 2 จะมาเก็บตัวต่อเนื่องระหว่างวันที่ 26-30 มิถุนายนกันต่อไปโดยการเก็บตัวในครั้งนี้เป็นส่วนหนึ่งของการเตรียมความพร้อมสำหรับการแข่งขันฟุตบอล U17 ปีชิงแชมป์เอเชีย 2026 รอบคัดเลือกระหว่างวันที่ 22 ถึง 30 พฤศจิกายนในครั้งนี้เป็นว่างานนี้ก็ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับอะไรยังไงมาดามแป้งรับรางวัล FIFA Forward Award ระดับโกลที่เมืองไมอามี่เมื่องานนี้เรียกว่าไทยกำลังเนื้อหอมนะฮะเมื่อมาดามแป้งนวลพรรณล่ำซำนายกสมาคมฟุตบอลแห่งประเทศไทยพร้อมด้วยเลิศศักดิ์พัฒนาชัยกุลสภากรรมการเดินทางไปที่เมืองไมอามี่ประเทศอเมริกาตามคำเชิญของสหพันธ์ฟุตบอลนานาชาติหรือฟีฟ่าเพื่อรับรางวัล FIFA Forward Award ระดับโกลหรือว่าชนะเลิศในงานประชุม FIFA Executive Football Summit 2025 โดยสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยได้รับรางวัล FIFA Forward Award ระดับโกลจากการนำเงินสนับสนุนในโครงการ FIFA Forward ต่างๆของ FIFA มาใช้ประโยชน์เพื่อที่จะยกระดับฟุตบอลไทยได้อย่างมีประสิทธิภาพโดยเฉพาะ เพิ่มห้องปฏิบัติการ VAR ให้ครอบคลุมทั้งฟุตบอลไทยลีก 1 และก็ไทยลีก 2 อัปเกรดระบบเทคโนโลยี VAR Video Assistant Referee ขั้นสูงที่เรียกว่า Crosshair 3D ลีกแรกของภูมิภาคอาเซียนรวมไปถึงยังมีการฝึกอบรมบุคลากรผู้ตัดสินอย่างต่อเนื่องเพิ่มความแม่นยำและก็สม่ำเสมอในการทำหน้าที่เพื่อความโปร่งใสและก็ประโยชน์ของวงการฟุตบอลไทยทั้งระบบโดยรางวัลดังกล่าวเนี่ยถือเป็นรางวัลการันตีความสำเร็จและก็คุณภาพในการบริหารงานต่อเนื่องในยุคของมาดามแป้งนวลพรรณล่ำซำหลังจากที่ก่อนหน้านี้ได้รับเงินรางวัลสมาคมฟุตบอลยอดเยี่ยมแห่งปีระดับไดมอนด์จาก AFC Annual Awards ประจำปี 2024 ที่กรุงโซลประเทศเกาหลีใต้ในครั้งนี้มาแล้ว โดยนอกจากประเทศไทยแล้วยังมีอินโดนีเซียและก็คีร์กิสถานที่ได้รับรางวัลระดับโกลด์ด้วยเช่นเดียวกันขณะที่ระดับซิลเวอร์ประกอบไปด้วยบาห์เรนอุซเบกิสถานและก็ปูตานส่วนระดับทองแดงเองนั้นนะครับผมงานนี้ก็บอกได้เลยนะว่าก็จะมีทางด้านของทาจิกิสถานมาเลเซียและก็สิงคโปร์สำหรับรางวัลดังกล่าวจัดขึ้นเป็นครั้งแรกเพื่อประเมินผลงานจากการดำเนินการของสมาคมฟุตบอลสมาชิกในทวีปเอเชีย ทั้ง 47 ประเทศ ภายใต้สมาพันธ์ฟุตบอลแห่งเอเชีย หรือว่า AFC ซึ่งโครงการ FIFA Forward Award มีวัตถุประสงค์เพื่อจะเน้นย้ำถึงเรื่องราวของความสำเร็จของสมาคมสมาชิกในเอเชีย โดยสะท้อนให้เห็นถึงความมุ่งมั่นในการพัฒนาฟุตบอล ผ่านโครงการด้านโครงสร้างพื้นฐานที่สร้างผลต่อการยกระดับฟุตบอลทั้งในปัจจุบัน และก็อนาคตอย่างแท้จริง โดยการริเริ่มนี้ไม่เพียงแต่เป็นการให้การยอมรับอย่างเหมาะสมเท่านั้น แต่ยังเป็นการส่งเสริมการแลกเปลี่ยนองค์ความรู้ภายในประชุม ชุมชนฟุตบอลระดับโลกอีกด้วยทั้งนี้มาดามแป้งนวลพรรณล่ำซำนายกสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทย มีโอกาสได้เข้าชมเกมการแข่งขันฟุตบอลชิงแชมป์สโมสรโลกปี 2025 รอบแบ่งกลุ่มในเกมที่บาเยิร์นมิวนิกชนะโบคาจูเนียร์ไป 2-1 เมื่อวันที่ 21 มิถุนายนที่ผ่านมา โอ้โห เป็นว่างานนี้นะฮะ ถือว่าเป็นงานที่ยิ่งใหญ่เลยก็ว่าได้ มาดามแป้งเนี่ยไปเองเลย ถือว่างานนี้นะผมเป็นคนที่รักฟุตบอลจริงๆ มาดามแป้งนับถือใจจริงๆนะฮะ และนี่ก็เป็นทันข่าวภาคค่ำกีฬาฟุตบอลไทย by Ichi Style ประจำวันที่ 24 มิถุนายน 2568 โดยชายผู้ว่าครั่งฟุตบอลไทยครับ